สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดกับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ อีก 40 วันแล้วนะครับ ฟิตก่อนได้เปรียบนะครับ อย่ามัวนะครับ อย่ามัวเออระเหยนะครับ อย่ามัวทำงานเยอะเกินไปจนลืมแบ่งเวลามาอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนพพลด้วยนะครับ กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ โจทย์วันนี้นะครับ เพราะเหตุใดจึงมีการเริ่มใช้ IP เวอร์ชัน6 แทน IP เวอร์ชัน4 ในระบบเครือข่ายในปัจจุบันนะครับกอไก่นะครับ บริษัทผู้คิดค้น IPv4 นั้นยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับขอไข่ IPv4 ถูกใช้งานจนเต็มแล้วตั้งแต่ปี 2019 นะครับคอควาย IPv5 ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิง แล้วก็งองูนะครับ เตรียมพร้อมรองรับเทคโนโลยี 3G แบบใหม่ล่าสุด บริษัทผู้คิดค้น IPv4 นะครับ ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ อันนี้ผิดนะครับ IPv4 ยังใช้อยู่จนปัจจุบันนะครับ แต่ว่ามันแค่เต็มแล้วนะครับ มันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ IPv4 นะ เต็มไปตั้งแต่ความจริงเต็มตั้งแต่ปี 2012 หรือไงเนี่ยนะครับ หรือ 2014 ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ลากการใช้งานมาจนถึงปี 2019 นะครับ จนแบบไม่ไหวแล้วนะครับ อุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ย นะครับที่ผลิตมาก็ใช้ IPv6 ไป นะครับ ตอนนี้ IPv6 แล้วนะครับ ในประเทศไทยก็มี IPv6 แล้วนะครับ ในคลิปติวฟรีเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ ว่าเพราะอะไรอะไรยังไงนะครับ ถึงมี IPv6 IPv5 หายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับคอควาย IPv5 ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิงนะครับ IPv5 นะครับก็เกิดปัญหาอย่างมากมายนะครับ แต่ IPv5 มันไม่ได้ไร้ประสิทธิภาพหรอกนะครับ IPv5 เนี่ย เขาผลิตมาเพื่อ VoIP นะครับ เรื่องการติดต่อสื่อสารจาก 3 บริษัทนะ บริษัท Sun นะ บริษัท NEC นะครับ แล้วก็ Apple อะไรเงี้ยนะครับ ผลิตมา คิดค้นมาเพื่อใช้ใน VoIP อะไรพวกนี้เองนะครับ ก็คือคิดด้วยคนละวัตถุประสงค์กัน นะครับ ก็เลยถือว่าไม่ได้ไร้ประสิทธิภาพนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้ออกมาใช้ ก็เรียกว่าไม่ได้เอาออกมาใช้แบบสาธารณะแค่นั้นเองนะครับ ผิดนะครับ แล้วก็งองูนะครับ เตรียมพร้อมรองรับเทคโนโลยี 3G ใหม่ล่าสุดนะ ไม่ใช่นะครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดคือ 5G กับ 6G นะครับ 5G กับ 6G นะครับ IPv6 นะครับ ความจริงก็ รองรับ 5G 6G นี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้รองรับ 3G นะ เนื่องจาก 3G เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยียุคเก่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องตอบขอไข่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนพพลด้วยนะครับ แล้วก็ชีตราคาเพียง 19-49 บาทเหมารวมแล้ว 2 39 นะครับ แค่ 239 บาทนะครับ เชื่อว่าถ้าอ่านก็น่าจะประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันเนี่ยน่าจะครบกระบวนความเลยนะครับ ชีตเป็นชีตสรุปนะครับ ชีตสรุป มีแต่เนื้อไม่มีน้ำนะครับ สรุปแบบเป้งๆเลย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาติวฟรีด้วยกันนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันติวฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ใครอยาก ได้เอกสารก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็สามารถติวฟรีได้ ติวฟรีก็สอบบรรจุติดเหมือนกันนะครับ เอาพอดแคสต์มาเปิดที่รถนะครับ เปิดในรถเวลาไปทำงานอะไรเงี้ย ก็สามารถสอบติดได้ นะครับ ก็ฝากน้ำเสียงอันนี้เอาไว้นะครับ <laughs> ฟังให้หลอนเลยนะครับอาจารย์ นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ